กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง YouTube Edge Invest ตามติดเศรษฐกิจทั่วโลก The Macro Talk.
จริงๆแล้วจริงๆดูผลโหวตรอบนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาตลอดมาเลยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยพยายามสื่อสารมาตลอดนะครับว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาชั่วคราวนะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้ออันนี้นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าภาพอันนึงที่เห็นชัดนะครับก็คือตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดนะครับอย่างที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่ามันออกมา
ครับ
7.1% นะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเหมือนกันนะครับก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ลดลงแบบที่คิดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นผมว่าไอการเปลี่ยนในแง่ของการสื่อสารของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็สะท้อนชัดนะครับว่าความเสี่ยงเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนว่าจะ persistent นะครับหรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะค้างอยู่ยาวกว่าที่เราเคยคาดการณ์เอาไว้เดิมเราคาดการณ์ยังไงครับเราคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจากระดับ 7% ปัจจุบันเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไปเนี่ยถึงแถวๆ 10% ได้เลยในช่วงปลายไตรมาส 3 นะครับแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเราปรับตัวเลขขึ้นอีกรอบนึงนะครับจากที่เคยคาดว่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
5.6% เนี่ยวันนี้เราคาดว่าจะสูงขึ้นไปเป็น 6.6% KKP Research เองนะครับเราประเมินว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับกนง.เนี่ยน่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย3ครั้งนะครับในปี 2022
ยินดีต้อนรับสู่ The Macro Talk วันนี้ผมบุรกรทิพยสกุลชัยอยู่กับนิวรัฐกิจลาภอุดมการเราจะมาคุยกันเรื่องของแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยกับเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเมื่อวันจันทร์ที่ออกมาเนี่ยสูงถึง 7.1% ซึ่งสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์ขณะที่ในการประชุมนโยบายการเงินหรือกนง.ในวันพุธหรืออีก2วันต่อมาเนี่ยกนง.ก็เรียกว่าเปลี่ยนเสียงจากที่จะคงดอกเบี้ยไปจนถึงสิ้นปีเนี่ยก็พลิกกลับมาเป็นถึงแม้จะยังโหวตคงอยู่เนี่ยแต่ก็มีการเสียงแตก3 ต่อ 4 ที่3เสียงเนี่ยโหวตว่าจะให้ขึ้นดอกเบี้ย 0.25% เพื่อหยุดเงินเฟ้อที่ดูออกมาสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์เนี่ยตัวผลโหวตของกนง.รอบนี้นิวคิดว่า มีการเปลี่ยนแปลงมุมมองอะไรของธปท.ที่กำลังจะบอกเราบ้างไหมครับ
ครับจริงๆแล้วจริงๆดูผลโหวตรอบนี้เรียกว่าเซอร์ไพรส์ตลาดพอสมควรนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาตลอดมาเลยนะครับแบงก์ชาติเนี่ยพยายามสื่อสารมาตลอดนะครับว่าปัญหาเงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัญหาที่เป็นปัญหาชั่วคราวนะครับแล้วเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้ออันนี้นะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นผมว่าภาพอันนึงที่เห็นชัดนะครับก็คือตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดนะครับอย่างที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับว่ามันออกมา
ครับ
7.1% นะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดเนี่ยที่ประมาณสัก 5.8 5.9% แถวๆนี้
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้เองเนี่ยผมว่าก็เซอร์ไพรส์กับทางแบงก์ชาติด้วยเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าภาพการสื่อสารเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับจากที่บอกว่าเงินเฟ้อนะครับเกิดจากฝั่งอุปทานนะครับรอไปช่วงปลายปีเนี่ยจะปรับตัวลดลงมาได้เองนะแต่ว่าการสื่อสารล่าสุดเนี่ยก็เริ่มบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยมันมากขึ้นนะแล้วก็เริ่มเห็น component ที่มันมีลักษณะที่ persistent มากขึ้น นะครับคราวนี้ผมชวนคิดแบบนี้นิดนึงนะครับว่าย้อนกลับไปดูอย่างจริงสถานการณ์ในไทยวันนี้นะครับค่อนข้างคล้ายกันมากๆนะครับกับการเพิ่มขึ้นของเงินเฟ้อในต่างประเทศนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยคือในสหรัฐอเมริกานะครับในสหรัฐเนี่ยธนาคารกลางของ
ครับ
US นะครับหรือเรียกว่า Federal Reserve เนี่ยให้เหตุผลที่คล้ายกันมากกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับในวันนั้นเนี่ยก็ย้อนกลับไปสัก 5-6 เดือนที่แล้วนะครับก็จะพูดในลักษณะคล้ายๆกันว่าเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยชั่วคราวนะครับแล้วก็น่าจะลดลงได้เองนะครับยังไม่เห็นเรื่องของ
ครับ
broad based inflation นะหมายความว่าเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเนี่ยกระจุกตัวอยู่แค่ในบางสินค้าเท่านั้นนะครับยังไม่เห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยกระจายไปในทุกกลุ่มสินค้านะครับอันนี้เป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับกับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพูดถึงในช่วงที่ผ่านมานะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกานะครับก็ดูเหมือนกับว่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยเหมือนกันนะครับก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ลดลงแบบที่คิดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นผมว่าไอการเปลี่ยนในแง่ของการสื่อสารของแบงก์ชาติเนี่ยนะครับก็สะท้อนชัดนะครับว่าความเสี่ยงเงินเฟ้อเนี่ยดูเหมือนว่าจะ persistent นะครับหรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะค้างอยู่ยาวกว่าที่เราเคยคาดการณ์เอาไว้เดิมครับ
ครับแบบนี้ก็คือเหมือนกับว่าแบงก์ชาติกำลังยอมรับไกลๆว่ากำลัง behind the curve หรือว่ากำลังไล่ตามเงินเฟ้อเหมือนกับที่เฟดกำลังไล่ตามเงินเฟ้อในปัจจุบัน ทีนี้ทำไมธนาคารกลางในหลาย ๆ แห่งทั่วโลกทั้งเฟดทั้ง ECB รวมถึงตัวธปทเนี่ยกำลังไล่ตามเงินเฟ้อ ในลักษณะนี้ครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็เป็นความผิดพลาดนะครับไม่ใช่แค่กับประเทศไทยในต่างประเทศด้วยนะครับว่าย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยความจริงแล้วeconomist นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยแทบไม่เคยคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเลย
ครับ
นะเหตุการณ์ในวันนี้เนี่ยคล้ายกันกับช่วงปี 1970 ถึง 1980 นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตเรียกว่าวิกฤตราคาน้ำมันนะครับซึ่งราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปเยอะนะครับมีสงครามนะครับสถานการณ์เนี่ยคล้ายคลึงกับวันนี้มากนะครับธนาคารกลางในวันนั้นนะครับก็เชื่อในลักษณะเดียวกันว่าสุดท้ายแล้วถ้าสงครามจบราคาน้ำมันลงเงินเฟ้อมันจะปรับตัวลดลงเองนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทำให้มันเกิดการผิดพลาดนะครับซึ่งในวันนี้ก็ยังเกิดเรื่องแบบนั้นอยู่เหมือนกันเนี่ยก็คือ
ครับ
เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ลงง่ายแบบที่เราคิดนะครับประเด็นแรกเนี่ยคือเงินเฟ้อเนี่ยมันมีการส่งผ่านราคาไปหาสินค้าอื่นด้วยนะหมายความว่าน้ำมันเพิ่มปุ๊บไม่ใช่จบแค่นั้นนะครับกลายเป็นว่าต้นทุนสินค้าเพิ่มราคาสินค้าอื่นปรับเพิ่มขึ้นตามนะครับอันที่2เนี่ยคือเรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อนะครับคือพอ อาจจะเป็นแม่ค้าประชาชนคนทั่วไปเริ่มเห็นว่าเฮ้ยเงินเฟ้อเนี่ยมันสูงขึ้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วต้นทุนเราอาจจะไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นมากนะครับแต่เราก็ปรับเงินเฟ้อตามปรับราคาสินค้าเนี่ยตามราคาสินค้าอื่นๆไปด้วยนะเพราะฉะนั้นผมว่าอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยนะครับคือการคาดการณ์เงินเฟ้อที่ ไม่สะท้อนภาพในแง่ของ second round effect ที่เกิดขึ้นต่อราคาสินค้าอื่นๆนะครับอีกอันนึงที่มันเป็นผลต่อเนื่องตามมาเนี่ยครับคือมันมี impact จากการที่ธนาคารกลางเองเนี่ย behind the curve นะครับหมายความว่าปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยช้าเกินไปนะครับพอปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นช้าเกินไปแล้วเนี่ยนะครับก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่เรียกว่ามีความร้อนแรงนะครับเศรษฐกิจในสหรัฐวันนี้นะครับถึงเราเห็นราคาสินค้าสูงขึ้นไปเยอะนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยยังเติบโตได้ค่อนข้างดีเลยนะครับดูตัวเลขง่ายๆนะครับอย่างตัวเลขในตลาดแรงงานเนี่ยเราจะเห็นว่า การเปิดรับงานใหม่หรือ jobs opening เนี่ยยังสูงกว่าตัวเลขการว่างงานเนี่ยถึงเกือบประมาณ 2 เท่านะครับซึ่งอันนี้ยังสะท้อนว่าตลาดแรงงานยังไทยอยู่นะครับแล้วก็เศรษฐกิจยังขยายตัวได้ดีด้วยนะครับก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ยิ่งเร่งให้เงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้ลดลงได้เร็วแบบที่ประเมินเอาไว้ครับ
แล้วในกรณีของประเทศไทยล่ะครับเราเริ่มเห็น second round effect ที่เพิ่มขึ้น แล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยเราคาดว่าจะอยู่กับเราไปอีกนานแค่ไหนครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าเห็นตัวเลข 7.1% ก็สูงแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังคาดว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะสูงขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกนะครับเหตุผลหลักๆเนี่ยประเด็นแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ
ครับ
second round effect นั่นแหละนะครับแบบที่พูดถึงมาเนี่ยถ้าดูตัวเลขเปรียบเทียบกัน 2 ตัวนะครับคือตัว producer price index กับ consumer price index นะครับคือราคาในแง่ที่เป็นต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการเนี่ยจะเห็นว่ามันเพิ่มสูงขึ้นไปเนี่ย10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับในขณะที่ราคาของผู้บริโภคเนี่ยยังขึ้นไปประมาณ 7% เนี่ยหมายความว่าการส่งผ่านราคานะครับในช่วงหลังจากนี้เราอาจจะยังเห็นการส่งผ่านราคาเนี่ยเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องอยู่นะครับ ประเด็นถัดมาเนี่ยคือเรื่องของ expectation นะครับการคาดการณ์เงินเฟ้อเนี่ยก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยคือความเสี่ยงในแง่ของความขัดแย้งนะครับด้านภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศเองเนี่ยก็ยังคงมีอยู่นะเราเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังคงปรับตัวสูงขึ้นอยู่นะครับทั้งหมดนี้นะครับยังเป็นปัจจัยที่ยังสนับสนุนให้เงินเฟ้อในไทยเนี่ยน่าจะยังปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับคราวนี้เราคาดการณ์ยังไงครับเราคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับจากระดับ 7% ปัจจุบันเนี่ยอาจจะสูงขึ้นไปเนี่ยถึงแถวๆ 10% ได้เลยในช่วงปลายไตรมาส 3 นะครับแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเราปรับตัวเลขขึ้นอีกรอบนึงนะครับจากที่เคยคาดว่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
5.6% เนี่ยวันนี้เราคาดว่าจะสูงขึ้นไปเป็น 6.6% นะครับและปีหน้าเนี่ยก็ยังจะค้างอยู่ที่ประมาณ 3.1% นะครับก็เป็นระดับที่เรียกว่าสูงมากนะครับจริงๆ 7.1 ก็คือสูงที่สุดในรอบ 14 ปีแล้วใช่ไหมครับก็คงเห็นว่าช่วงนี้คงยังไม่พีคนะครับแล้วก็คงเห็นราคาสินค้าเนี่ยยังปรับตัวสูงขึ้นต่อไปอยู่นะครับ
4 ปีครับ แล้วนอกจากเรื่องexpectation แล้วเนี่ยเรายังเห็นโครงปัจจัยเชิงโครงสร้างอื่นๆไหมที่ช่วยให้เงินเฟ้อเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับสูงเป็นระยะเวลานานอาจจะไม่เหมือนในปี70หรือ80
ครับจริงๆแล้ว ย้อนกลับไปเหมือนกับว่าทำไมคนถึงคาดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะลงตลอดนะครับที่ผมบอกว่าเราไม่เคยคาดว่าเงินเฟ้อมันจะสูงขึ้นเลยใช่ไหมครับจริงๆแล้วอันนั้นเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่า
ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาย้อนหลังกลับไปทั้งทศวรรษเนี่ยนะครับเราเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยแทบไม่เคยปรับตัวสูงขึ้นเลยนะครับนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเชื่อว่ามันเกิดจากปัจจัยเชิงโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ globalization นะครับ globalization เนี่ยทำให้เรามี supply ของ labor หรือว่าแรงงานเนี่ยเข้ามาในเศรษฐกิจโลกเนี่ยเยอะขึ้นเยอะมากนะครับหลักๆคือแรงงานจากประเทศจีนนะเมื่อจีนเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยนะครับเราเห็นว่ามีโรงงานใน
ครับ
US นะครับโรงงานในหลายๆประเทศเนี่ยเข้าไปตั้งฐานการผลิตในจีนเพื่อที่จะอาศัยในแง่ของแรงงานราคาถูกนะครับก็ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำค่อนข้างยาวนานนะครับหรือแม้กระทั่งปัจจัยด้าน
ครับ
demographic นะครับสังคมสูงอายุนะครับทำให้ demand ทั่วโลกเนี่ยมันชะลอตัวลงนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนเชื่อว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำยาวนานนะครับแต่ว่า ถ้าเรามองภาพในวันนี้เนี่ยผมก็จะบอกว่าความจริงคนเชื่อว่าเงินเฟ้ออาจจะเป็นปัญหาช่วงสั้นๆช่วงนี้ใช่ไหมครับแล้วมันจะกลับไปลงเป็นปกติเนี่ย
ครับ
แต่ มันมีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะที่เราค่อนข้างกังวลนะครับว่ามันจะสูงขึ้นเนี่ยยาวกว่าที่คาดเอาไว้นะครับหลักๆมาจาก structural factor ที่พูดถึงมาเนี่ยแหละมันเริ่มเห็นว่ามันมีสัญญาณที่เปลี่ยนทิศทางชัดเจนนะครับ ประเด็นแรกนะครับเราเห็นว่า globalization เนี่ยมันอาจจะผ่านจุดพีคไปแล้วนะครับคือวันนี้กระแสโลกาภิวัตน์เนี่ยมันเริ่มแผ่วลงเรื่อยๆนะครับจากนะครับเราเห็นว่าทั้งประเทศจีนเองนะครับค่าแรงเนี่ยเริ่มสูงขึ้นนะครับแรงงานเนี่ยเริ่มถึงจุดอิ่มตัวนะครับคือเริ่มพีคแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการเข้าไปตั้งฐานการผลิตในจีนเนี่ยก็ลดลงนะครับเราเห็นกระแสว่ามันเริ่มมีการย้ายฐานการผลิตกลับประเทศมากขึ้นอันนี้จะเป็น
ครับ
pressure ต่อ cost นะครับต้นทุนการผลิตของผู้ประกอบการนะเราเห็นสถานการณ์ความขัดแย้งนะครับระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็น trade war นะครับช่วงที่ผ่านมา China US นะครับสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยพวกนี้เป็นสัญญาณว่าเราอาจจะผ่านจุดสูงสุดของยุคโลกาภิวัตน์มาแล้วนะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญอันนึงที่ทำให้เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้น
ครับ
นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีในแง่ของ monopoly power นะครับหรือว่าการผูกขาดตลาดนะครับจริงๆแล้วเราบอกว่า efficiency เนี่ยมันน่าจะสูงขึ้นจากเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าผมยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับอย่างเช่นธุรกิจที่เป็นแพลตฟอร์ม e-commerce เนี่ยนะครับหลายที่ในโลกเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเหลือเจ้าตลาดเนี่ยอยู่แค่เจ้าเดียวนะครับซึ่งสถานการณ์แบบนั้นเรามองภาพไปในระยะยาวเนี่ยเราเชื่อว่ามันมีโอกาสสูงที่จะเป็นแรงกดดันให้เกิดเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมาได้ในระยะยาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครับปัจจัยพวกนี้นะครับที่เป็น structural factor ที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยจริงๆแล้วทั้งทศวรรษข้างหน้าทั้ง10ปีข้างหน้าเนี่ยครับมันน่าจะเข้าสู่ระดับที่มันสูงกว่าช่วงที่ผ่านมาได้ครับ
ครับแล้วทีนี้ขอกลับมาที่ประเทศไทยนิดหนึ่งนะครับมาเราเห็นกนง.เนี่ยปรับมุมมองต่อเงินเฟ้อเรียกว่ากลับหัวกลับหางกันเลยเนี่ยทาง KKP เนี่ยเราคิดว่าการกลับลำที่จะกลับมาขึ้นนโยบายของกนง.เนี่ยจะส่งผลอะไรต่อเศรษฐกิจไทยบ้างไหมครับ
ครับจริงๆอาจจะมีผลกระทบหลักๆเนี่ยมี2ส่วนนะครับ ประเด็นแรกเลยเนี่ยนะครับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของไทยในวันนี้ต้องเรียกว่าจริงๆแล้วเราเนี่ยค่อนข้างอยู่ economic cycle นะครับหรือว่าวัฏจักรเศรษฐกิจเราเนี่ยแตกต่างจากสหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศที่เขาปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะหมายความว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยยังไม่ฟื้นเท่าได้มากเท่าที่ควรนะครับตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการท่องเที่ยวนะครับที่ยังแทบไม่ได้กลับมาฟื้นตัวเลยนะเพราะฉะนั้นในแง่นี้เองเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยคงรองรับกับช็อคในแง่ของการปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยได้น้อยกว่าในต่างประเทศ
ครับ
นะครับซึ่ง ผลลัพธ์ของมันในเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นเรียกว่าเป็นแรงกดดันให้กับแบงก์ชาตินะครับว่าจริงๆแล้วอาจจะยังไม่อยากขึ้นอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ในฝั่งที่เป็นการดูแลเศรษฐกิจนะแต่ว่าพอมันมาถึงเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายอาจจะไม่มีทางเลือกนะครับแล้วก็ต้องปรับอัตราดอกเบี้ยเนี่ยสูงขึ้นไปนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วในวันนี้เราประเมินว่าความเสี่ยงสำคัญนะครับจากเรื่องของเงินเฟ้อที่สูงขึ้นหรือว่าความเสี่ยงที่เราเรียกว่า
ครับ
stagflation นะคือเงินเฟ้อมันจะค้างถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวเนี่ยจริงๆวันนี้เราเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแล้วนะครับโดยเฉพาะกับประเทศไทยเนี่ยจะเห็นภาพค่อนข้างชัดนะครับว่ารายได้เราเนี่ยเริ่มเพิ่มไม่ทันกับรายจ่ายนะครับ
ครับ
ซึ่งเรามองไปในระดับโลกนะครับย้อนดูข้อมูลในอดีตเราจะเห็นว่าทุกครั้งที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นนะครับมักจะตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยเสมอ นะครับอาจจะเว้นไปหลายปีหน่อยนะครับ2ปี3ปีเนี่ยแต่สุดท้ายเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นอีกผลกระทบหนึ่งนะครับที่จะกลับมากระทบกับเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่ง channel หลักๆที่เราจะโดนกระทบเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็จะขึ้นอยู่กับ global growth นะครับหรือว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของโลกนะเพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าเศรษฐกิจโลกเข้าสู่ภาวะถดถอยจริงๆเนี่ยนะครับผมว่านั้นก็จะเป็นเคสที่เป็น worst case สำหรับเศรษฐกิจไทยนะครับที่เราคงเศรษฐกิจคงเห็นภาพชะลอตัวลงไปครับ
ครับอีกตัวเลขหนึ่งที่กำลังจะออกในคืนนี้ก็คือตัวเลข การประชุมเฟดของสหรัฐ ซึ่งเราก็คาดว่าจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมา 8.6 ซึ่งเรียกว่าสูงกว่าที่หลายฝ่ายคาดการณ์เหมือนกันเนี่ยจากที่เคยคิดว่ามันจะ peak ไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเงินเฟ้อสหรัฐก็ไม่ได้ peak อันนี้มันจะส่งผลให้เฟดเนี่ยมีการ <coughs> tightening ที่รุนแรงมากขึ้นไหมแล้วมันจะกลับมาส่งผลต่อกนง.ที่จะต้องปรับขึ้นเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดไว้หรือเปล่าครับ
ครับก็ต้องตอบว่ามันส่งผลแน่นอนนะครับว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่ตลาดคาดว่าจะ peak ไปแล้วนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้ peak นะครับซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งนะครับ
ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเฟดเองเนี่ยก็ต้องกลับมากังวลในแง่ของ ว่าถ้าเราไม่ปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นไปแล้ว behind the curve นะครับหรือว่าขึ้นดอกเบี้ยช้าเกินไปเนี่ยจะยิ่งทำให้ความเสี่ยงเงินเฟ้อเนี่ยมันรุนแรงมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคราวนี้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมาต่อไทยนะจริงๆแล้วเราคาดว่าเฟดเนี่ยคงขึ้นดอกเบี้ย 0.5% นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่ว่าความเสี่ยงเนี่ยต้องเรียกว่าไปทาง upside นะครับคือมีโอกาสที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้มากกว่านั้นจากตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมานะครับผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องกับประเทศไทยเนี่ยแน่นอนนะครับว่าพอดอกเบี้ยสูงขึ้นเนี่ยในแง่ของ
ครับ
rate differential ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับจะกลับมากระทบกับค่าเงินบาทค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งตัวอย่างเรามีให้เห็นแล้วนะครับอย่างเช่นในญี่ปุ่นวันนี้นะครับที่นโยบายการเงินยัง accommodative อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ค่าเงินเยนวันนี้นะครับทะลุ 135 ไปแล้วนะครับเข้าใจว่าต่ำสุดในรอบแบบ 24 ปีนะครับ
ครับ
เหตุการณ์อันนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเงินเยนยังไปต่อเรื่อยๆเนี่ยผมว่า sentiment ที่จะเกิดขึ้นต่อค่าเงินบาทเองเนี่ยอาจจะเป็นไปในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็จะเป็นแรงกดดันให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยอาจจะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในช่วงหลังจากนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น ภาพของโลกที่เปลี่ยนไปนะครับเห็นเทรนด์ชัดขึ้นเงินเฟ้อจะขึ้นนะครับดอกเบี้ยโลกจะขึ้นนะครับ ECB ก็จะขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่เคยประมาณการเอาไว้นะครับภาพเหล่านี้เองเนี่ยนะครับก็จะทำให้ไทยนะครับที่มีเรียกว่าเศรษฐกิจเราเนี่ยเชื่อมโยงกับโลกเยอะนะครับเราหลีกเลี่ยงเงินเฟ้อไม่ได้เราหลีกเลี่ยงในแง่ของ capital flow กับโลกเนี่ยไม่ได้นะครับก็จะทำให้ดอกเบี้ยไทยเนี่ยคงยื้อไว้ว่าอยู่ในระดับต่ำต่อไปเนี่ยคงยากนะเพราะฉะนั้นใน KKP Research เองนะครับเราประเมินว่า อัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับกนง.เนี่ยน่าจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ย3ครั้งนะครับในปี 2022 นะครับแล้วก็ปรับขึ้นอีก4ครั้งในปีหน้านะครับหมายความว่าดอกเบี้ยปลายปีนี้นะครับจะไปจบอยู่ที่
ครับ
1.25% นะครับแล้วก็ปลายปีหน้าเนี่ยจะขึ้นไปถึง 2.25% นะครับซึ่งก็เป็นการปรับขึ้นที่มากกว่าที่เคยคาดเอาไว้เดิมพอสมควรครับ
ครับ และนี่คือ The Macro Talk ในวันนี้นะครับ ผมบุรกรทิพยสกุลชัย และนิวรัฐกิจลาภอุดมการขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ